บทที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซูจื้อเฟยไม่เคยคิดเคยฝันว่าจู่ๆจะมีคนมาปรากฏตัวที่ส่วนในสุดของห้องทำงาน หวังตงเสวียน ยิ่งไปกว่านั้นทำไมเสียงของคนคนนี้ถึงรู้สึกคุ้นเคยยิ่งนัก เมื่อเขาหันศีรษะไปตามสัญชาตญาณโดยไม่รู้ตัว จิตวิญญาณทั้งหมดของเขาก็แทบหลุดออกมาจากร่างทันที ดวงตาของเขาจ้องมองด้วยอาการหวาดวิตก และทำอะไรไม่ถูกในทันที เขาจำเย่เฉินได้อย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดความรู้สึกที่เย่เฉินทิ้งไว้ให้เขาในญี่ปุ่นนั้นยังคงติดตาตรึงใจ และเขาจะไม่มีวันลืมมันอย่างแน่นอน เมื่อได้เห็นเขาปรากฏตัวอีกครั้ง ในเวลานี้คนทั้งตัวก็ตกตะลึงไปหมดแล้วและในทันทีหลังจากนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากว่า เออ คือ เป็นคุณเองเหรอครับนี่มัน เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เย่เฉินเดินมาเผชิญหน้ากับเขาและถามอย่างใจเย็นว่า วันนี้เป็นอะไรไปเหรอ เจอกันครั้งนี้ทำไมไม่เหมือนครั้งนั้น ครั้งที่ร้องให้ขอความช่วยเหลือ ถึงแม้เราไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้ว เมื่อเจอผมอีกครั้งคุณจะไม่คิดแม้แต่จะกรีดร้องเพื่อขอความเมตตาอีกครั้งเลยหรือ ซูจื้อเฟยตกตะลึงในทันทีด้วยรัศมีอันทรงพลังของเย่เฉิน ได้ปรากฏขึ้นในใจของเขาอีกครั้ง ภาพที่น่ากลัวตอนที่เย่เฉินฆ่านินจาญี่ปุ่นหลายคนในเกียวโตประเทศญี่ปุ่นในวันนั้น ดังนั้นเขาจึงสั่นสะท้านไปทั้งตัวแล้วก้มลงโค้งคำนับทันทีและกล่าวด้วยความเคารพว่า ท่าน ผู้มีพระคุณ คุณ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมตามหาคุณมาตลอดเพื่อต้องการตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิต แต่ไม่คิดว่าวันนี้จะได้พบคุณที่นี่ เมื่อกี้นี้ผมช็อกมากเมื่อพบคุณถ้าผิดพลาดยังไงได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยนะครับ เย่เฉินเยาะเย้ยและกล่าวว่า ซูจื้อเฟยเอ๋ยซูจื้อเฟย บอกผมมาซิว่าวิ่งแจ้นมาที่จินหลิงทำไม ทำไมไม่ดูแลธุรกิจของตัวเองที่เยนชิงให้ดี เสนอหน้ามาที่นี่ทำไมแล้วคิดยังไงถึงได้ริเริ่มมาขอพบผมที่ตี้หาวกรุ๊ป ผมออกมาตามที่คุณต้องการแล้วไง ในตอนนี้คุณกลับมาถามผมว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ ถามจริงๆสมองของคุณพิการหรือเปล่า ซูจื้อเฟยอุทาน ผู้มีพระคุณ คุณ คุณเป็นประธานของตี้หาวกรุ๊ปหรือครับ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ทำไมล่ะผมเป็นประธานของตี้หาวกรุ๊ปแล้วยังไงมันทำให้คุณประหลาดใจขนาดนั้นเชียวเหรอ ซูจื้อเฟยพูดอย่างตรงไปตรงมาเหมือนนกกระทาตัวน้อย ผม นึกไม่ถึงจริงๆครับ เย่เฉินพยักหน้าและเดินตรงไปยังฝั่งตรงข้ามกับเขา นั่งลงบนโซฟาเดี่ยวตรงข้ามเขาอย่างไม่ใส่ใจ เหยียดมือบนพนักพิงยกขาทั้งคู่ไขว่ห้างพลางถามเขาว่า ว่ามาสิ คุณมาหาผมเพื่ออะไรผมจะบอกอะไรให้นะคนอย่างผมไม่ได้เจอได้ง่ายๆ ซูจื้อเฟยในใจรู้สึกผิดแต่เขาทำได้เพียงกัดฟันแล้วพูดว่า ผม ผมมาหาคุณ ผมอยากคุยกับคุณเรื่องความร่วมมือครับ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยยังไม่เปิดเผยความคิดตัวเองแต่พูดอย่างไม่เป็นทางการว่า ผมได้ยินมาหมดแล้วคุณต้องการลงทุนหลายหมื่นล้านดอลลาร์เพื่อมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานงานทางเลือกกับตี้เหากรุ๊ปใช่ไหม ซูจื้อเฟยพยักหน้าและพูดด้วยความรู้สึกผิดในใจบางอย่าง ใช่ครับ ใช่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการลงทุนของคุณหนึ่งร้อยพันล้านหยวนที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อไหร่มันจะมาถึง หือ ซูจื้อเฟยถามอย่างไม่รู้ตัว ผู้มีพระคุณ คุณ คุณหมายความว่าอย่างไร เย่เฉินพูดอย่างสบายสบาย จะหมายความถึงอะไรได้อีกเล่าคุณไม่อยากลงทุนกับผมเหรอเนื่องจากพวกเราจะลงทุนด้วยกัน คุณก็ต้องเอาเงินออกมาก่อนเป็นธรรมดา ซูจื้อเฟยรีบพูด เออ สำหรับการลงทุนขนาดใหญ่เช่นนี้มันจะต้องมีการเตรียมการจำนวนมาก และสำหรับเราการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน หลักเกณฑ์ทางปฏิบัติตามข้อตกลง อัตราส่วนและการประเมินมูลค่าที่ดี จะต้องได้รับการรับรู้ทั้งหน่วยงานของตนด้วย บทที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เย่เฉินโบกมือ สำหรับผมกฎของการลงทุนคือคุณจะต้องใส่เงินในบัญชีของผมก่อน คุณมาด้วยความจริงใจไม่ใช่หรือ เอาเงินมาก่อนสิและใส่สิบพันล้านในบัญชีของตี้หาวกรุ๊ปจากนั้นค่อยคุยกันเรื่องความร่วมมือทีหลัง เหงื่อเย็นเจี๊ยบของซูจื้อเฟยไหลลงมาราวกับน้ำตกและเขาพูดอย่างประหม่าว่า เออครับ ผู้มีพระคุณคำขอของท่าน ผมทำไม่ได้จริงๆ เป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายการเงินจะใส่เงินจำนวนมากถึงสิบพันล้านหยวนในบริษัทอื่นโดยไม่เห็นสัญญาหรือดำเนินการประเมินความเสี่ยงใดๆก่อน เย่เฉิน เย้ยหยัน เป็นเพราะฝ่ายการเงินของคุณไม่เต็มใจ หรือเป็นเพราะคุณไม่มีเงินกันแน่ แล้วคุณมาที่นี่เพื่ออะไรคุณไม่มีเงินลงทุนแล้วคุณมาทำไม คุณมาทำแบบนี้ผมเสียเวลามากนะรู้ไหม หากไม่มีเงินลงทุนก็เปล่าประโยชน์สำหรับผม แผ่นหลังของซูจื้อเฟยเปียกโชกตัวสั่นพลางโพล่งออกมา ผู้มีพระคุณอย่าเข้าใจผมผิดผมจะกล้าไร้สาระกับคุณได้อย่างไร ผมอยากจะร่วมมือกับคุณอย่างจริงใจจริงๆนะครับ เย่เฉินพยักหน้าและถามด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อคุณต้องการร่วมมือกับผมจริงๆให้การเงินของคุณฝากเงินสิบพันล้านในบัญชีของตี้หาวกรุ๊ปมาก่อน หากไม่มีเงินทุนคุณอย่าฝันที่จะออกจากที่นี่ได้ ซูจื้อเฟยตกใจในทันทีและโพล่งออกมา ผู้มีพระคุณ ผม ผมจะไปเอาเงินที่ไหนตั้งหนึ่งหมื่นล้านหยวนได้ในตอนนี้ เย่เฉินเยาะเย้ยและกล่าวว่า อะไรกัน ไหนคุณบอกต้องการร่วมมือในโครงการหลายหมื่นล้าน ก่อนที่คนเราจะลงทุนมันจะต้องมีเงินอยู่ในกระเป๋าก่อนไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณไม่มีเงินทุนถึงหมื่นล้าน แล้ววิ่งเข้ามาบอกว่าอยากจะร่วมมือกับผมนี่มันหมายความว่ายังไง แสดงว่าคุณมาที่นี่เพื่อล้อเล่นกับผมใช่ไหม คุณคิดว่าผมเป็นเพื่อนเล่นคุณหรือไงฮะ ซูจื้อเฟยตื่นตระหนกและอธิบายว่า ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นครับผม ผมต้องการขอความร่วมมือจริงๆ ผมอยากจะร่วมมือจริงๆครับ เย่เฉินพยักหน้า ถ้าอยากจะร่วมมือจริงๆก่อนอื่นฝากเงินไว้เมื่อเงินมาถึงให้เริ่มความร่วมมือทันทีไม่ต้องกังวลผมจะไม่โกงคุณแม้สักหยวนเดียวผมจะเซ็นสัญญาและจัดเตรียมเอกสารให้ เมื่อเงินมาถึงเพื่อให้คุณแน่ใจว่าเงินของคุณจะปลอดภัย ในเวลานี้เมื่อซูจื้อเฟยเห็นเย่เฉินยืนยันอย่างจริงจังกับทุนสิบพันล้านอย่างไม่ยอมปล่อยร่างกายของเขาก็ประหม่าจนเหงื่อไหลท่วมตัวไปหมดแล้ว และเขาไม่กล้าแม้แต่จะมองมาที่เย่เฉิน ในตระกูลซูเขาจะมีคุณสมบัติในการระดมเงินหนึ่งหมื่นล้านได้อย่างไร ถ้าขอให้เขาระดมเงินทุนทันทีประมาณหนึ่งร้อยล้านแน่นอนไม่มีปัญหาแต่ทว่าหมื่นล้านเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้พูดเย่เฉินก็ตะโกนขึ้นทันที พูดมาสิ คุณเป็นใบ้เหรอ ซูจื้อเฟยตัวสั่นและพูดอย่างรวดเร็วว่า ผู้มีพระคุณอย่าโกรธผมเลย ผมมาที่นี่เพื่อหารือและตั้งใจร่วมมือกับคุณในนามของตระกูลซูเท่านั้น แม้ว่าผมจะเป็นลูกชายคนโตและหลานชายคนโตในตระกูลซู แต่ก็เป็นเพียงตัวแทนเท่านั้นคุณปู่ให้ผมมาพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือ แต่ผมไม่มีสิทธิ์ควบคุมเงินตามอำเภอใจ การจัดสรรเงินทุนเฉพาะระหว่างความร่วมมือต้องเป็นปู่ของผมอนุมัติ ตราบใดที่เราไปถึงความร่วมมือและคุณปู่ไม่มีการคัดค้าน เงินจะถูกระดมทุนได้แน่นอน สิ่งที่ซูจื้อเฟยต้องการตอนนี้คือการเอาตัวรอดในวันนี้ให้ได้ก่อน เพราะเขารู้ดีถึงความสยองขวัญของเย่เฉินเป็นอย่างดี ถ้าเขาไม่สามารถผ่านวันนี้ไปได้ เขาจะต้องหายนะแบบไม่ต้องสงสัย ดังนั้นเขาจึงรีบสัญญากับเย่เฉิน แต่ถ้าคุณไม่คิดมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตระกูลซูและผมอยากจะร่วมมือกับตี้เหากรุ๊ปจริงๆ ผมมาที่นี่คราวนี้ไม่มีความหมายอื่นใด นอกจากความร่วมมือ เย่เฉินยิ้ม ในเมื่อคุณบอกว่าต้องการร่วมมือจริงๆผมมีคำถามจะถาม ซูจื้อเฟยรีบกล่าวว่า ผู้มีพระคุณได้โปรดพูดครับ เย่เฉินมองดูเขาในขณะที่เหงื่อก็ผุดออกมาก และถามอย่างเย็นชาว่า คุณมาที่นี่เพื่อตรวจสอบเลขทะเบียนรถของผม ถูกต้องไหม บทที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม หาอะไร เมื่อได้ยินคำถามของเย่เฉินร่างกายของซูจื้อเฟยก็แข็งทื่อไปหมด เดิมทีเขาคิดว่าตัวเองได้ซ่อนแรงจูงใจไว้เป็นอย่างดีแล้ว แต่ความจริงตัวเขาเองได้เปิดเผยจุดประสงค์ที่แท้จริงโดยไม่รู้ตัวไปนานแล้ว ทันทีที่เขาเห็นกู่ชิวอี้ออกมาจากรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นจากนั้นก็ให้คนตรวจสอบข้อมูลของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นทันทีสรุปว่าตัวฉันเองถูกเปิดเผยเรื่องนี้ไปอย่างสิ้นเชิง และสิ่งที่เขานึกไม่ถึงก็คือเบื้องหลังทั้งหมดนี้คือผู้มีพระคุณที่มีอำนาจไปถึงท้องฟ้าที่เคยช่วยตนเองและน้องสาวรวมทั้งแม่เมื่อสองสามวันก่อน ในขณะนี้ซูจื้อเฟยตระหนักได้ว่าตัวเขาได้เอาไข่ไปกระทบหินแล้ว เมื่อคิดถึงความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาของเย่เฉิน และการคิดถึงการหายตัวไปของอารอง การหายตัวไปของพ่อและการตายที่แปลกประหลาดของซวนเฟิงเหนียน ความกลัวก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นในทันใด หลังจากนั้นเขาก็รีบขยับตัวออกจากโซฟาคุกเข่าลงต่อหน้าเย่เฉินด้วยอาการขนลุกพองสยองเกล้า และพูดทั้งน้ำตา ผู้มีพระคุณ ผมคิดผิด ผมรู้ว่าผมผิดจริงๆ ขอโทษที่ผมหลงผิดไปชั่วขณะเมื่อผมเห็นกู่ชิวอี้ลงจากรถคุณ ด้วยความคิดชั่ววูบผมเลยต้องการค้นหาตัวตนของท่าน ถ้าหากผมรู้ว่าบุคคลนั้นคือท่านแม้ว่าจะให้ความกล้าหาญแก่ผมนับหมื่น ยังไงผมก็ไม่กล้าล่วงละเมิดผู้มีพระคุณเด็ดขาด ได้โปรดยกโทษให้ผมในครั้งนี้ด้วย ได้โปรดครับ เย่เฉินเยาะเย้ยและกล่าวว่า ซูจื้อเฟยคุณต้องรู้คุณยังเป็นหนี้ชีวิตผมอยู่ยังมีหน้ามาอ้อนวอนให้ผมยกโทษให้อีกหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้ซูจื้อเฟยก็ราวถูกฟ้าผ่า เขาไม่สงสัยเลยแม้สักเพียงนิดว่าบุคคลนี้สามารถฆ่าชีวิตของเขาได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นตามที่กล่าวเขาเคยช่วยชีวิตตัวเองไว้จริงๆ ด้วยกำลังของเขาในเมื่อเขาช่วยตัวเองได้เขาก็ฆ่าตัวเองตายได้เช่นกันบอดี้การ์ดในห้องประชุมก็ยังไม่รู้อะไร ถึงจะร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่มีความหมาย เป็นไปได้มากก่อนที่บอดี้การ์ดจะมาถึงตัวเองจะตายซะก่อน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็จ้องไปที่เย่เฉินและสำลักในปากอย่างบ้าคลั่งทันที ผู้มีพระคุณครับครั้งนี้ได้โปรดช่วยให้โอกาสอีกสักครั้งได้ไหมครับ ผมจะไม่มีวันลืมเลยในชีวิตนี้ ได้โปรดมองมาที่ผม ผมไม่ได้ตั้งใจโปรดปล่อยผมไปเถอะครับจากนี้ไปผมจะตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิตด้วยการเป็นวัวเป็นควาย เย่เฉินโบกมือ ซูจื้อเฟยคุณรู้ดีอยู่แก่ใจคุณไม่ใช่คนประเภทที่รู้จักความกตัญญูเลยสักนิด ผม ซูจื้อเฟยตกใจและโพล่งออกมา ผมใช่ ผมเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ได้โปรดเชื่อผมเถอะ เย่เฉินเยาะเย้ยและกล่าวว่า ถ้าคุณรู้ตัวเองจริงๆคุณจะไม่มาเสนอหน้าวางแผนคอนเสิร์ตของกู่ชิวอี้หรอกใช่ไหม เมื่อแม่และน้องสาวยังไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย แทนที่จะใช้เวลาไปออกตามหาพวกเขาแกมาเสนอหน้าทำไมที่เวทีคอนเสิร์ตของกู่ชิวอี้ แกคิดว่าฉันไม่รู้จักคนแบบแกเหรอ ตัวแก พ่อ ไอ้หมาแก่ซูเฉิงเฟิงล้วนเป็นพวกเดียวกันผลประโยชน์ส่วนตัวอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเผชิญกับความสนใจส่วนตัวความรักในครอบครัวก็ไม่สำคัญ นับประสาอะไรกับฉันคนนอกถึงแม้ว่าฉันจะเป็นผู้มีพระคุณที่เคยช่วยชีวิตแก แกก็ไม่คิดจริงจังกับฉันอย่างแน่นอน ซูจื้อเฟย ตัวสั่นอย่างรุนแรงด้วยความตกใจ ร้องไห้และกล่าวว่า ผู้มีพระคุณ ผมไม่ได้ปฏิเสธในสิ่งที่คุณพูดแต่ได้โปรดเห็นแก่หน้าแม่และจื้อหยู ยกโทษให้ผมด้วยผมสับสนอยู่ครู่หนึ่งและผมจะเปลี่ยนใจเป็นคนใหม่ในอนาคต และผมจะไม่ทำผิดซ้ำซากดังเช่นพ่อและปู่ เย่เฉินเยาะเย้ยและโบกมือ ไอ้คนแบบแกลักษณะยิมยิมติ๋มติ๋ม นี่แหละตัวอันตราย ต้องขออภัยแกไม่มีโอกาสแล้ว เย่เฉินไม่ได้ตั้งใจจะให้โอกาสซูจื้อเฟย จริงๆเพราะคราวนี้ซูจื้อเฟย ล้ำเส้นเขาแล้ว เมื่อซูจื้อเฟยได้ยินดังนั้นร่างกายของเขาก็ทรุดลงทันที บทที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ทันใดนั้นเขาก็ร้องไห้อย่างขมขื่นด้วยน้ำหูน้ำตา ผู้มีพระคุณ โปรดไว้ชีวิตน้อยๆของผมด้วยครับ คุณช่วยชีวิตผมไว้แล้วคุณจะมาทำลายมันได้ยังไง ได้โปรดถึงไม่เห็นแก่หน้าผมก็ให้เห็นแก่หน้าแม่และน้องสาวของผมด้วยนะครับ ได้โปรด เย่เฉินมองดูเขาร้องไห้ทั้งน้ำตาและดูเป็นทุกข์ แล้วยิ้มอย่างสงบพลางพูดว่า ผมได้เห็นหน้าแม่และน้องสาวของคุณแล้ว เพื่อแลกกับชีวิตพ่อของคุณคุณต้องการให้ผมไว้ชีวิตคุณอีกคนใช่ไหม ซูจื้อเฟยถามโดยไม่รู้ตัว พ่อผมพ่อของผม พ่อของผมยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม เย่เฉินยิ้มอย่างแผ่วเบา ตอนนี้พ่อของคุณอยู่ในซีเรียแม้ว่าเขาจะกลับมาไม่ได้สักพัก แต่เขาจะไม่ตายไปอย่างแน่นอน ซีเรีย ซูจื้อเฟยตกตะลึงและถามขึ้น พ่อของผม ทำไมเขาถึงไปซีเรีย เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เหตุผลที่ผมส่งเขาไปซีเรียเพราะเขาทำให้ผมขุ่นเคืองในความเป็นจริงฆ่าเขาให้ตายสักหนึ่งร้อยครั้งผมก็ยังไม่หายแค้นแต่ผมเห็นแก่หน้าแม่และน้องสาวของคุณจึงปล่อยเขาไปซีเรียเพื่อไตร่ตรองเรื่องนี้ ซูจื้อเฟยไม่คาดคิดมาก่อนว่าเย่เฉินจะส่งบิดาของเขาไปซีเรีย เขาจึงอดไม่ได้ที่จะถามว่า ผู้มีพระคุณพ่อของผม ไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจในความรู้สึกของผมไม่ควรมีเรื่องบาดหมางระหว่างพ่อของผมกับคุณนะครับ พ่อของคุณทำสิ่งใดงั้นหรือ เย่เฉินเยาะเย้ยและพูดเบาๆ ลืมบอกคุณไปผมมีเรื่องบาดหมางกับตระกูลซูโดยเฉพาะพ่อและปู่ของคุณ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็หยุดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ใช่สิ ผมลืมแนะนำตัวเองผมคนแซ่คือเย่ ชื่อเย่เฉินและพ่อของผมคือเย่ฉางอิง หา เย่ เย่ฉางอิง ซูจื้อเฟยตกใจอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ซูจื้อเฟยไม่เคยได้ยินชื่อเย่เฉินมาก่อน แต่ชื่อของเย่ฉางอิงรู้จักเขามานานแล้ว และเขาไม่ใช่คนโง่เขารู้ดีว่าแม่ของเขารักเย่ฉางอิงที่ล่วงลับไปแล้วเสมอมา แม้แต่ความบาดหมางทางอารมณ์ระหว่างพ่อแม่ก็เพราะว่าแม่หมกมุ่นอยู่กับผู้ชายคนนั้นในหัวใจของเธอมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดฝันว่าผู้มีพระคุณซึ่งช่วยตัวเองและน้องสาวในญี่ปุ่น กลับกลายเป็นความขุ่นเคืองบาดหมางต่อตระกูลซูและครอบครัวในเยนชิง ยิ่งกว่านั้นเขายังเป็นลูกชายของเย่ฉางอิง ซูจื้อเฟยประหม่ามากและถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผู้มีพระคุณ คุณ คุณเป็นลูกชายของเย่ฉางอิงจริงๆหรือ เย่เฉินพูดเบาๆ ใช่ หลังจากได้รับคำตอบจากเย่เฉินแล้ว ซูจื้อเฟยก็รู้ว่าเย่เฉินไม่สามารถปล่อยตัวเองไปได้ง่ายๆแน่ เพราะไม่เพียงแต่ตระกูลซูมีความบาดหมางกับตระกูลเย่เท่านั้น แต่อย่างที่พูดตัวเองเป็นหนี้ชีวิตเย่เฉินด้วย ที่แย่ไปกว่านั้นคือตัวเองดันรนมาหาที่ตายโดยไม่ทันรู้ตัว ชัดๆ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หัวใจของเขาก็หมองหม่นดวงตาของเขามองเย่เฉินด้วยความกลัวอย่างสุดซึ้งและถามอย่างไม่แน่นอน ผู้มีพระคุณคุณจะทำอะไรกับผมหรือ หรือคุณจะส่งผมไปยังซีเรียด้วยให้ผมไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อเถอะเราสองคนจะใคร่ครวญและชดใช้บาปของเราในซีเรีย บทที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า สำหรับซูจื้อเฟยในตอนนี้ตราบใดที่เขาสามารถเอาชีวิตรอดได้ มันก็สำคัญที่สุดแล้ว เพราะเขารู้ดีอยู่ในใจว่าเย่เฉินมีความแข็งแกร่งมากและมีเหตุผลเพียงพอที่จะฆ่าตัวเองให้ตาย และด้วยความแข็งแกร่งของเย่เฉิน แม้ว่าตัวเขาจะถูกฆ่าตายตระกูลซูก็ไม่สามารถล้างแค้นให้ตัวเองได้อยู่ดี ขนาดปู่ของเขาไม่เคยได้เห็นหน้าเย่เฉินด้วยซ้ำ เขายังหวาดผวาจนนอนไม่หลับมาหลายคืนนับประสาอะไรกับตัวเอง เพื่อสร้างสันติภาพกับน้องสาวคุณปู่ถึงกับมอบกลุ่มธุรกิจขนส่งทางทะเลของตระกูลซูทั้งหมดให้กับน้องสาว จุดนี้จะเห็นได้ว่าปู่ของเขากลัวเย่เฉินเป็นอย่างมาก ดังนั้นตราบเท่าที่ตัวเองสามารถอยู่รอดได้ ไม่สำคัญว่าคุณจะไปซีเรียหรือไม่ อย่างน้อยในซีเรียเขายังสามารถพึ่งพาพ่อได้ไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบ เมื่อเย่เฉินได้ยินซูจื้อเฟยร้องขอความเมตตา เขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มและถามว่า ว่าอะไรนะ คุณต้องการจะไปซีเรียด้วยเหรอ ซูจื้อเฟยพยักหน้าโดยไม่ลังเลและพูดอย่างหนักแน่นว่า ผมอยากไป ผมเต็มใจไป ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะได้โปรด เย่เฉินมองมาที่เขายิ้มเล็กน้อยโบกมือแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ผมจะรวมพ่อและลูกชายอยู่ในซีเรียด้วยกันได้อย่างไร มันจะไม่โสภาสถาพรไปหน่อยไหม ซูจื้อเฟยตื่นตระหนกและอ้อนวอน ผู้มีพระคุณผมขอร้องตราบเท่าที่คุณไว้ชีวิตผมยินดีที่จะทำทุกอย่างถ้าข้าผมความพยายามของคุณที่จะช่วยผมตั้งแต่แรกนั้นจะไม่เปล่าประโยชน์เลยหรือ เมื่อเห็นสิ่งนี้โปรดให้ทางออกแก่ผมด้วย เย่เฉินมองดูเขาด้วยรอยยิ้มโดยไม่พูดอะไร และเห็นซูจื้อเฟยรู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่นเหมือนลูกนกตกน้ำ จากนั้นเขาก็พูดอย่างใจเย็นว่า ซูจื้อเฟยอันที่จริงคุณต้องขอบคุณที่คุณมีน้องสาวที่ดีนะ ซูจื้อเฟยผงะไปครู่หนึ่งและโพล่งออกมา คุณหมายความว่าอย่างไร เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมย ผมมีโปรเจกต์ใหญ่กับน้องสาวของคุณที่ต้องทำตอนนี้ เพื่อเห็นแก่หน้าน้องสาวของคุณ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ช่วยชีวิตคุณ อันที่จริงเย่เฉินไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าซูจื้อเฟยอยู่แล้ว ไม่เพียงเพราะเย่เฉินร่วมมือกับซูจื้ออยู่เท่านั้น แต่ยังเพราะเขาให้ความเคารพต่อตู้ไห่ชิง แม่ของซูจื้อเฟยด้วย ผู้หญิงคนนั้นรักพ่อของเขามาหลายปีแล้วและไม่เคยทำอะไรที่ทำร้ายโลกเลย แค่ความรู้สึกที่เธอมีต่อพ่อก็สมควรได้รับความเคารพจากตัวเองแล้ว ถึงอย่างไงเธอก็ควรค่าแก่การขอบคุณ ที่เย่เฉินรู้สึกขอบคุณคือหลังจากที่พ่อจากไปหลายปีแล้วยังมีคนคนหนึ่งคงจำเขาได้ ท้ายที่สุดมันไม่ง่ายเลยที่คนอื่นจะจำคนคนนั้นได้ถ้าเขาตายไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ถ้าเขาฆ่าซูจี้เฟยจริงๆเขาจะเผชิญหน้ากับตู้ไห่ชิงในอนาคตอย่างไร ดังนั้นเขาจึงรู้ดีอยู่ในใจว่าเขาไม่สามารถฆ่าซูจื้อเฟยได้ ซูจื้อเฟยตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินคำพูดของเย่เฉินในเวลานี้ เขาโพล่งออกมาและถามว่า ผู้มีพระคุณครับครั้งนี้คุณตัดสินใจยกโทษให้ผมจริงๆแล้วเหรอ เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างเฉยเมยว่า วันนี้เป็นชะตากรรมของคุณอย่างไรก็ตามตามที่พูดไปความตายสามารถหลีกเลี่ยงได้และบาปที่มีชีวิตนั้นยากที่จะให้อภัย ซูจื้อเฟยโพล่งออกมาด้วยความตื่นเต้นและไม่ลังเลใจ ตราบใดที่ผู้มีพระคุณสามารถไว้ชีวิตผมได้ ผมยินดีที่จะทำทุกอย่างที่คุณต้องการให้ทำ ผมไม่รู้ว่าคุณจะลงโทษผมอย่างไร เย่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ตระกูลซูของคุณทำตัวไร้ความปราณีมาโดยตลอด บรรดาญาติญาติของคุณยังไม่สารภาพบาป และบาปของคุณก็ร้ายแรงในเมื่อคุณต้องการให้ผมไว้ชีวิตห่วยๆของคุณ คุณก็ควรจดจ่ออยู่กับการชำระบาปให้ตระกูลซูของคุณ